สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเก๋งสวยบอกต่อด้วยนะครับ วันนี้ผมมีคันนี้มาบอกต่อนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังหารถเก๋งห้าประตูที่เน้นพื้นที่ใช้สอยห้องโดยสารในกว้างๆเลยนะฮะอเนกประสงค์เลยต้องคันนี้เลยนะครับกับ ฮอนด้า B-RV นะครับตัวนี้ลูกค้าได้เป็นเกรดรุ่น หนึ่งจุดห้า วี ด้วยนะครับได้โฉมปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น หารค่าเฉลี่ยนะครับตกใช้งานเดือนละพันกว่าโลเท่านั้นนะครับลองไปหารดูเลยนะฮะว่าตกเดือนละพันหนึ่งร้อยกิโลพันสองร้อยกิโลเนี่ยวันหนึ่งวิ่งเท่าไหร่บอกเลยว่าน้อยแน่นอนนะครับถูกใจใครหลายคนแน่นอนที่หารถไมล์น้อยอยู่นะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมโครงสร้างสวยเดิมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรวจสอบได้หมดนะครับรู้แหล่งที่มาตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับในราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาคันนี้ขับออกไปใช้งานกันเลยกว้างๆใช้ในบ้านในครอบครัวนะผมมองว่าเหมาะเลยนะครับค่อนข้างจะมีมิติตัวรถที่ค่อนข้างยาวห้องโดยสารกว้างขวางเก็บของได้เยอะขนคนได้เยอะนั่งสะดวกสบายห้องโดยสารไม่อึดอัดเดี๋ยวจะพารับชมรอบคันภายนอกภายในกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับหากถูกใจตัวนี้จับจองกันได้นะครับรถเข้าใหม่ยังไม่มียังไม่มีเจ้าของนะคันนี้จับจองกันได้นะครับหรือว่าไม่ถูกใจนะครับไม่เป็นไรครับดูไว้เป็นทางเลือกก็ยังดีนะครับดูไว้เป็นกรณีศึกษาก็ได้ว่าเออตัวนี้ออปชั่นมันมีอะไรบ้างภายในเป็นยังไงก็ดูไว้ก็ได้หากชอบใจก็จับจองกันได้นะครับมาไม่เสียเวลานะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็มารับชมออปชั่นและสภาพของคันนี้กันเลยนะฮะเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะฮะตัวนี้นี่แค่ไฟหน้ามาก็หล่อแล้วนะครับของเขาได้มาเป็นโปรเจคเตอร์โคมแบบรมดำนะครับสูงต่ำใช้หลอดแยกทั้งหมดพร้อมไฟ daytime สภาพโคมเดิมๆนะครับใสๆไม่เหลืองนะฮะโคมแท้ไฟเดิมทั้งสิ้นนะครับส่วนกระจังหน้านี่เป็นโครเมียมทั้งบานเลยนะครับตัวแผงกระจังหน้าของเขาจะเป็นรังผึ้งสีดำด้านอยู่ด้านล่างแบบนี้นะฮะทั้งหมดนี้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับส่วนโฉมนี้เนี่ยนะครับตัวนี้ยังไม่ใช่อ่ายังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้ายังไม่มีแต่ว่าเขามีช่องเผื่อมาให้อ่าเผื่อใครออกไปอยากติดเพิ่มเขาก็มีรูมีช่องมาให้แล้วนะครับเจาะรูตรงนี้ใส่ไฟตัดหมอกได้เลยนะครับอ่าด้านล่างของเขานี่ก็จะมีเหมือนเป็นสเกิร์ตนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสเกิร์ตโทนสีดำด้านเนี่ยรอบคันเลยตกแต่งเป็นสไตล์ crossover นะครับมีซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆก็เป็นสีดำด้านนั่นคือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวซุ้มล้อโป่งล้อตัวนี้นะครับมีการติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นของแท้ติดรถมาเลยนะครับทั้งหมดยังดูแนบสนิทชิดเชื้อดีนะครับผมไม่เคยถอดแกะงัดแงะนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานมายังไงอยู่อย่างนั้นเลยนะครับดูชุดกันชนนะครับกับตัวบอดี้รถนะครับแนบสนิทติดกันดีนะครับอันนี้คือได้สภาพแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับผมที่สำคัญนะครับลูกค้าได้เป็นล้อแม็กแท้โรงงานนะครับลาย two-tone นะครับเป็นสีเทาปัดเงานะครับตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบหกนิ้วนะฮะมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้งานได้ค่อนข้างยาวนะครับตัวนี้ได้เป็นยางของดันลอปด้วยนะครับอ่านี่จะเป็นตัวเนื้อของตัวดอกยางนะครับเหลือหนาๆออกไปวิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งกับผ่อนพอนะฮะเดี๋ยวที่เหลือดูแลให้หมดนะครับนี่ชุดแต่งสเกิร์ตข้าง ก็เป็นโทนดำด้าน ลากยาวมาจนถึงโป่งซุ้มล้อด้านหลังนะครับ สวยงามดีทีเดียวนะครับนี่ด้านหลังก็ล้อแม็กก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ หน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ส่วนมิติของห้องโดยสารก่อนรับชมดูฟิล์มกันก่อนนี่คันนี้เซ็ตฟิล์มมาให้แล้วนะครับ ฟิล์มประหลอดบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับ ด้านบนนะครับ มีการติดตั้งตัวราว rack หลังคามาให้ อันนี้คือออปชั่นเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ ติดรถมาอย่างนี้ก็ให้ไปอย่างนี้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับ ราคาเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้น กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัวนี้กระจกเป็น two-tone สวยงามด้วย ดูหรูหรามีสไตล์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอ่านี่เบ้ามือจับประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ อ่า นี่ในส่วนของตัวแผงประตูดูสภาพกันก่อนนะครับ อ่าริ้วรอยต่างๆแทบไม่ค่อยมีเลยนะ สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ากระจกออโต้มีครบหมดนะครับ ที่สำคัญนะฮะนี่ ตัวนี้ลูกค้าได้มาอ่าได้มาพร้อมเบาะหนังเลยนะครับ อ่า นี่คือเบาะหนังหัวเบาะจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ของแท้เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ เบาะแท้เบาะเดิมนะครับ สภาพสวยๆ clean ๆแบบนี้ เป็นเบาะสีดำก็ดูเลอะยากทำความสะอาดง่ายนะครับ อ่า มาโชว์เลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ อ่า คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ อันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะฮะ อ่า ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็มาพร้อม multifunction ด้วยนะครับ นี่ รับสายวางสายนะครับ เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้จัดการได้เลยนะฮะ หน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้องมองหลัง เป็นหน้าจอแท้โรงงานที่สำคัญเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ฟังอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องมาเล่นที่มือถือแล้วนะครับ เปิดเสียงเข้ามาในเครื่องได้เลยนะครับผม แอร์ออโต้นี่มาครบแล้วนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยนะครับ สีขาวนะฮะ ไม่แยงตาแน่นอนครับกลางคืนนี่สวยสดงดงามนะครับ แอร์ออโต้ไปแล้วมาเกียร์ออโต้ต่อนี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบแถวเรียงเลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่าย จะมีสถานะของเกียร์เนี่ยบอกที่ตรงหน้าปัดด้วยนะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ อยู่เกียร์อะไรเราไม่ต้องไปมัวแต่มองคันเกียร์มาดูตรงนี้ได้เลย เขาจะมีบอกว่าตอนนี้อยู่เกียร์ D เกียร์ R อะไรเงี้ยก็มีบอกครบหมด ส่วนแผงคอนโซลนะครับ อ่า นี่เลย นะฮะ สภาพก็สมบูรณ์นะครับ แอร์บงแอร์แบ็กมีสมบูรณ์เลยนะฮะสามจุดคันนี้นะครับผม อ่า ดูเลยนี่มุมกว้างๆนะครับ ห้องโดยสารก็จะประมาณนี้ นี่แค่ด้านหน้านะ อ่า ดูหลังคาหน่อย เห็นไหมครับว่าหลังคาเขาจะเว้าขึ้นไป เห็นไหมเว้าขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีช่องเผื่อตรงนี้จะเป็นเว้าๆเป็นคล้ายๆแบบเป็นช่องแอร์ใช่ไหม อันนี้คือ Honda เขาทำมาเผื่อสำหรับคนที่ต้องการไปติดพัดลมแอร์เพิ่มนะ กลัวเย็นไม่สะใจก็เนี่ยไปติดช่ององค์ช่องแอร์พัดลมเพิ่มเติมได้เลย เขาจะเว้าช่องมาให้แล้วนะครับ หลังคานี้ไม่ต้องกลัวหัวติดเลย เขาเว้าขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีกนะครับผม อ่า คนตัวสูงก็ขับได้นั่งได้ครับ สูง ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ นี่สบายๆนะครับผม อ่ะด้านหลังนะครับอ่าแผงประตูก็ดูสมบูรณ์นะครับอ่าร่องรอยขีดข่วนอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะฮะอ่ะแต่ว่าสภาพโดยรวมก็ต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดอ่าไม่น่าเกลียดนะครับอ่าเนื้อเบาะของฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับแถวสองนั่นเองนะครับดูเลยตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้โรงงานพับแยกด้วยนะครับ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด้านล่างตัวพรมตัวนี้มีมาให้รอบคันตั้งแต่หน้ายันหลังเลยนะครับตัวนี้ถอดถอดแยกชิ้นทำความสะอาดได้นะครับหน้าฝนนี่ไม่ต้องกลัวเลอะเปื้อนเปื้อนนะฮะก็จะมารอบคันแบบนี้เลยนะครับอาจจะมืดนิดนึงเนาะลูกค้าน่าจะเห็นอยู่นะครับอ่ะด้านบนหลังคาคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหลังคาไม่มียันไม่มีอักขระอะไรนะครับผมอันนี้ก็คือหลังคาใสๆนะครับออกไปใครจะเจิมจะอะไรก็ไปจัดแจงตามความชอบความเชื่อได้เลยนะครับผมอ่ะส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าท้ายเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็ดูสวยงามหรูหราดีนะครับเป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับตัวนี้หลอดนำแสงนะครับแล้วก็ไฟของเขาเนี่ยจะยิงพาดไปถึงฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลยนะครับออกแบบมาได้สวยงามโฉบเฉี่ยวดีทีเดียวนะครับโลโก้ทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับโลโก้ Honda โครเมียมตรงกลางนะครับใหญ่กำลังดีนะครับไม่เทอะทะเกินไปนะฮะโลโก้ i v TECH นะครับเป็นเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวพาชมท้ายคลิปนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านหลัง ก็จะเป็นโทนสีดำด้านนะครับสไตล์ crossover อย่างที่เขาทำมานะครับสวยงามดีทีเดียวนะครับเป็นคิ้วโครเมียมด้วยส่วนต่อมาครับภายในเปิดดูกันเลยนะครับ นี่ จุดเด่นของคันนี้เลยนะครับ BRV ก็คือ อ่าห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะกว้างยาวลึกไปเลยอ่ะดูมุมกว้างนะครับ นี่ จะขึ้นไปนั่งจะเก็บของขนกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ผมว่ามีได้ห้าใบอ่ะห้าถึงหกใบอ่ะถึงอ่ะนะครับเพราะว่ามันลึกเข้าไปจริงๆมาพร้อมกับถาดท้ายเนี่ยของแท้ตรงรุ่นด้วยนะครับถอดแยกชิ้นออกไปล้างทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกมาให้ซ้ายขวานะครับเวลาจะรัดของรัดอะไร นะครับผมเคยเห็นในใน Facebook ไม่รู้เป็นยังไงนะเขาเอาไอ้คันนี้ไปขนขนมอเตอร์ไซค์อ่ะไปขนสกูปปี้นะฮะยัดเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ยัดเข้าไปได้จริงนะครับเพราะว่าผมเชื่อเป็นไปได้เพราะว่าเนี่ยฮะเบาะเนี่ยพับหกสิบสี่สิบเห็นไหมพับสี่สิบพับหกสิบนะฮะเลือกใช้งานได้เลยถ้าพับเบาะก็พื้นที่ยาวขึ้นไปยันหน้ารถนะฮะถึงนู่นเลยนะครับค่อนข้างจะใช้งานได้เยอะ โครงสร้างนี่ ดูเลยนะครับ เดิมๆนี่หัวน็อตนี่เดิมๆนะฮะรอยอาร์คต่างๆนี่นะฮะเนี่ยนะครับคงเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คเดิมโรงงานด้วยนะครับจะมีตัวอ่า เป็นตัวหนังสืออะไรต่างๆเนาะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันมีหลายภาษาเหลือเกินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นมิติห้องโดยสารด้านหลังสำหรับ BRV คันนี้นะครับเดี๋ยวมาไล่ชมรอบคันเลยนะครับดูมุมนี้บ้างนะครับอ่าคันนี้ไม่มีลักยิ้มนะครับไม่ต้องหาเลยนะครับผมแต่ผมผมก็ไม่มีลักยิ้มเหมือนกันนะเออจะพูดทำไมเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยนะครับใสๆสีเดิมๆไม่เคยสาดมานะครับตัวกระจกก็สมบูรณ์แบบนะครับไม่มีรอยร้าวนะฮะไม่มีสะเก็ดไม่มีจุดแน่นอน คันนี้ใช้งานน้อยนะครับใครที่ได้เป็นเจ้าของต่อไปผมมองเลยว่าเหมือนซื้อป้ายแดงอะนะครับวิ่งแค่หกหมื่นโลเท่านั้นสภาพแบบนี้เองนะครับ ค่อนข้างจะกริปเลยนะครับกริปเลยนะครับที่สำคัญคันนี้เป็นรถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะโดนย้อมแมวขายหรือเปล่านะครับรถสวยเดิมหรือเปล่าก็ตัวนี้นะครับไปตรวจสอบได้เลยนะครับผมอ่าในเครื่องเลขถังตรงกับในเล่มชัดเจนทุกจุดนะครับตัวนี้มาครบอ้าวหล่นไปแล้วอ่าอยู่นี่แล้วก็เล่มดำคู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนี่ครบหมดเลยนะครับสภาพก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เลย นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะบางคันเนี่ยมาไม่มีพวกคู่มือเล่มดำแต่ว่าคันนี้มีมาให้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าดูมุมกว้างของตัวห้องโดยสารฝั่งมุมของผู้โดยสารกันบ้างเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือดูไปรอบคันแล้วนะส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามารับชม ห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะครับจะดูดูกันเลยนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับเครื่องยนต์ i-VTEC คันนี้สภาพจะเป็นยังไงมาดูกันครับ ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเดิมมาร์คเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่เคยดัดแปลงตกแต่งนะครับหรือผ่าเครื่องมานะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมไม่มีรอยรั่วซึมต่างๆไว้เห็นเลยนะฮะมาร์คสีโรงงานทุกจุดตรงหมดนะครับผมถ้ารถเคยมีการดัดแปลงสภาพรถผ่าเครื่องแกะเครื่องหรือว่าดัดแปลงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เราจะไม่รับเข้ามานะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหัวใจของตัวรถนะครับต้องเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับอันนี้จุดแรกเครื่องยนต์บอกเลยว่าค่อนข้างจะกริบนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทกันดูกันสดๆเลยนะครับแล้วก็มาดูความนิ่งความเงียบของเครื่องยนต์คันนี้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่าลองติดสตาร์ทนะครับ แน่ชึ่งเดียวติดนะครับผมนะมาฟังกันเลยนะครับเครื่อง i-VTEC นี้ต้องบอกว่ากำลังค่อนข้างดีนะอ่าเนี่ยลองฟังกันดูนะครับเสียงเครื่องค่อนข้างจะเงียบๆเลยนะครับเดินเบาไม่มีสะดุดนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ทั้งหมดก็พร้อมใช้งานเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปเนาะคันนี้วิ่งไปแค่ หกหมื่น กว่าโลนะครับรถใช้งานน้อย นะครับเครื่องยนต์ก็ยังดูใหม่ๆอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะครับมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ เอ บี เอส นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เอ บี เอส ความปลอดภัยก็ไม่ทิ้งนะครับมีให้ครบเลยคันนี้นะครับอ่าห้องเครื่องมุมกว้างก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับอ่าลองดูนะฮะนี่คือมุมกว้างของห้องเครื่องนะครับผมส่วนด้านบนนะฮะฝากระโปรงอันนี้แผ่นกันความร้อนไม่ได้หายไปไหนนะไม่ได้ใครถอดทิ้งนะครับแต่ว่าจากโรงงานจากศูนย์มาเนี่ยเขาไม่มีมาให้นะในโฉมนี้นะครับยังไม่มีมาให้แต่ว่าใครออกไปเนี่ยจะไปซื้อติดเพิ่มเติมก็ติดได้นะเพราะว่าเขาจะมีรูมีช่องเผื่อมาให้หมดแล้วเนาะเนี่ยพวกรูพวกเนี้ยนะครับเขามีมาให้ครบหมดแล้วนะฮะอ่ะแล้วก็เรื่องโครงสร้างฝากระโปรงดูแล้วเนี่ยดูสักหน่อยรอยน็อตเป็นยังไงนะครับเดิมๆแน่นอนนะฮะไม่มีถอดแกะงัดแงะทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับแผ่นเพจ นะครับอยู่ทุกอ่าอยู่ครบเลยแต่เพจอยู่ข้างในรถเนาะอันนี้ไม่ใช่แผ่นเพจสินี่จะเป็น number นะฮะอ่า number นะครับไล่คานมาเลยไล่คานมาเลย นะครับนี่ดูคานล่างด้วยนะครับ อ่านี่จะเป็นคานด้านหน้านะครับให้เห็นเลยว่ารถชนหรือเปล่านะฮะอ่าดูเลยนะครับเม็ดอาร์คคมๆเลยทุกจุดนะครับอ่าแก๊กๆนี่ไม่ใช่เสียงอะไรนะเป็นเสียงดีเลย์ตัดแอร์นะครับผมอ่าปกติครับรถเครื่องพันห้าพันสี่พันห้าพันสองอย่างเงี้ยเวลาดีเลย์ตัดก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กธรรมดานะครับผมอ่าดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนะฮะตัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยจะมี number ครบถ้วนเลยนะครับเป็นสลักมาจากโรงงานเลยนะครับภายในนะครับโครงสร้างนะครับเน้นเดิมๆแน่นอนนะครับเนี่ยผมเชื่อเลยว่าลูกค้าผมหลายคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยหลายคนไม่น้อยนะดูรถเป็นนะเนี่ยพาดูให้ครบเลยนะครับลองตัดสินกันดูนะครับลองตัดสินกันดูนะครับว่าคันนี้สภาพน่าซื้อหรือเปล่านะครับแล้วราคากับกับสภาพที่ได้เนี่ยคุ้มค่ากันไหมลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับถูกใจจับจองกันได้นะครับตัวนี้นะครับค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสภาพอย่างที่เห็นนะครับพาดูรอบคันไปแล้วนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินออกรถนะครับใครก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้สำหรับใครที่ต้องการอยากรับชมรถจริงอยากมาทดลองขับนะครับมาได้ทุกวันนะครับเราอยู่ที่สนุกคานะฮะนี่ฮะตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะฮะหยุดแค่สองวันก็คือปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้นนะครับที่เหลือมาทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียวนะครับโทรมานะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกมารับชมรถจริงแต่ว่าถูกใจคันนี้มากนะครับชอบใจอยากได้นะฮะก็ติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า แอดไลน์มาได้สามารถวิดีโอคอลพาชมรถจริงได้อีกหนึ่งรอบแบบ Exclusive เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ท่านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะฮะเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยเต็มเอกสารรอไว้อย่างเดียวเดี๋ยวเราไปหานะครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้มาบอกต่อกับรถครอบอ่าไม่เชิงครอบครัวแหละเป็นรถเป็นรถเก๋งขนาดเล็กเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กก็ได้นะอ่ะอาจจะเป็นห้าที่นั่งก็จริงแต่ว่ามันใช้งานได้อเนกประสงค์อ่ะผมก็มองว่ามันก็ใช้งานได้ครอบคลุมจะใช้แบบนั่งห้าคนข้างหลังขนของหรือว่าเวลาไปแคมปิ้งไปเที่ยวทะเลเปิดท้ายนั่งชมวิวชมทะเลกันอะไรเงี้ยก็ใช้งานได้ครอบคลุมจริงๆนะครับครอบคลุมจริงๆนะครับลองเป็นซื้อใช้กันดูนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับปีสิบแปดคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่รับรองว่าจะรถสวยอย่างนี้มาบอกต่อแน่นอนสวัสดีครับ